สวัสดีค่ะวิดีโอนี้นะคะมาพบกับพิมพ์กับการแกะกล่องนะคะ Oriflame อีกครั้งหนึ่งเอ๊ะคราวนี้ก็ยังคงเป็นกล่องอยู่นะคะ ไม่ได้มาเป็นลังนะคะ เดือนนี้เนี่ยนะคะเป็นเดือนพฤษภาคมนะคะ ของที่ส่งมาพิมอยากจะบอกว่าเป็นกล่องหน้าตาแบบนี้นะคะ เปิดออกมาปุ๊บก็ต้องกรี๊ดเลย เพราะว่าเป็นคอลเลกชันที่รอมาหลายเดือนพอสมควรนะคะ เพราะพิมเห็นที่ของแบบสวีเดน International นะคะเขาลงโฆษณาไว้แล้วแบบว่ามีประกาศว่าเอ้ยจะมีคอลเลกชันนี้อะไรอย่างเงี้ยออกมานะคะ แน่นอนให้ดูกันก่อนเลยละกัน คอลเลกชันนี้ค่ะ Demi Moore นะคะ More by Demi Moore นะคะ for Oriflame นะคะ เพราะนั้นก็อยากทราบว่า Demi Moore มีอะไรเลิศๆมาฝากเราบ้างนะคะกับคอลเลกชันนี้นะคะ ติดตามชมได้ด้วยวิดีโอนี้ค่ะออกมานะคะจะแบบว่าของหน้าตาแบบนี้มีอยู่เนี่ยนะคะห้าหกชิ้นนี้นะคะ
เปิดกล่อง
แล้วก็จะมีการ์ดอันนี้นะคะ น่ารักมากเลย make your life your own fairy tale นะคะ นี่เป็นแบบว่าน่าจะเป็นคำพูดของ Demi Moore ที่เขียนให้กับคอลเลกชันนี้หรือเปล่าไม่ทราบนะคะ แต่จะบอกว่าชุดนี้เธออลังการมากดูหน้าผมหุ่น โอ๊ยตายแล้วนะคะ ผู้หญิงอายุ ห้าสิบ นี่ไม่ใช่ธรรมดาสมัยนี้อยากเห็นตัวเองตอนอายุ ห้าสิบ เหมือนกันนะคะ ทีนี้อยากจะให้ข้อมูลกันก่อนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะแอบอ่านให้ฟังบอกว่า Oriflame เนี่ยนะคะ ก็ร่วมมือกับ Demi Moore นะคะในคอลเลกชันนี้นะคะ ซึ่งไม่ใช่คอลเลกชันแรกของ Oriflame ที่ทำงานร่วมกับ Celebrity นะคะเขาเคยรังสรรค์ร่วมกับไม่ว่าจะเป็นนาตาเลียโวเดียโนวาไม่รู้จักนะคะ เอวาเฮเซโกวาโอเคมอนิก้าเบลูซี่โอเคนะคะ มีเมลินเอ็กแมนนะคะ โอเค นี่ก็รู้จักเช่นกันนะคะ เราจะเห็น สาม คนนี้ในเอ่อแคตตาล็อกเดือนก่อนๆมาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีอิซาเบลล่าสโครับโซไม่รู้จักเช่นกันนะคะ เขาบอกว่าสำหรับ Demi Moore นะคะ บอกเธอคือเซเลบริตี้ผู้โด่งดังนะคะ มีผลงานมากมายแน่นอนนะคะ เห็นไม่ว่าจะเป็น Ghost เอ่อหรือว่า Charlie's Angels นะคะ ก็ได้เห็นกันมาหูหุ่นสุดยอดเดินขึ้นมาจากน้ำถือบอร์ดขึ้นมา ฟิตกว่าผู้หญิงอายุ สิบห้า สิบเจ็ด สิบแปด สามสิบห้า อย่างดิฉันเป็นต้นไปนะคะ ก็บอกว่าทำให้เธอประสบความสำเร็จอย่างสูงนะคะ เป็นคนที่สง่างาม แล้วก็เป็นไอคอนสำหรับผู้หญิงยุคใหม่สมัยนี้ซึ่งไม่แปลกใจนะคะ บอกว่า Collection More by Demi Moore เนี่ยนะคะ ได้รับแรงบันดาลใจจากเทพนิยายฮอลลีวูดนะคะ โดยจำแลงโฉมเดมี่ให้กลายเป็นเจ้าหญิงทรงเสน่ห์นะคะ อย่างเช่น Snow White Cinderella หนูน้อยหมวกแดงเพื่อนำเสนออีกมุมหนึ่งของการแสดงของเธอนะคะ แล้วนี่ค่ะ เขามีแบบว่า quote นะคะ ที่เขาสัมภาษณ์เดมี่มัวร์มาเขาบอกว่า ดิฉันรู้สึกตื่นเต้นที่ได้ร่วมงานกับ Oriflame เราร่วมงานรังสรรค์ผลิตภัณฑ์ความงามที่มีความหรูหราและทันสมัยสำหรับผู้หญิงทุกคน <laughs> ขอพูดธรรมดาแล้วกันนะคะ จะต้องหลงไหลเมื่อได้สัมผัสกับมันในฐานะนักแสดง ฉันรักที่ได้แสดงในหลาย ๆ บทบาทนะคะ แล้วก็รวมไปถึงบทละครของตัวละครในเทพนิยายที่ตัวเองชื่นชอบ ฉันหวังว่าผู้หญิงทุกคนจะได้รับแรงบันดาลใจในการสร้างสีสันให้ตัวเองเป็นดั่งตัวละครในเทพนิยายที่เธอสร้างมันขึ้นมานะคะ เขาบอกว่า อืม สุดยอดเลย ทีนี้ในคอลเลกชันนี้เนี่ยนะคะ ครั้งนี้เนี่ยเขาก็ส่งมาให้ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า น่าจะ ห้า ชิ้น หนึ่ง สาม ใช่ถูกต้องแล้วนะคะ โดยที่แบ่งเป็น สาม กลุ่มด้วยกันนะคะ กลุ่มแรกเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่ดูแลผิวกายนะคะ ดูแลผิวกายอ่ะหยิบออกมานะคะ ดูแลผิวกายจะมีเป็นตัว body butter และ shower cream นะคะ ตัวนี้จะเป็น body butter นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็น shower cream โดยที่ body butter เนี่ยนะคะ ขนาด สองร้อยมิลลิลิตร นะคะ ราคา สองร้อยสามสิบเก้า บาท แล้วก็ตัวนี้นะคะที่เป็น เอ่อ More shower cream นะคะ คือมันมองเห็นยากหนึ่งเพราะหลอดสีขาวแล้วก็ตัวหนังสือสีทองนะคะ ตัว shower cream นี่ขนาด สองร้อยมิลลิลิตร นะคะ ราคา สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะคะ ทีนี้มาถึงกลุ่มน้ำหอมนะคะ เขาก็จะมีน้ำหอมด้วยเช่นกันนะคะ ดูสิกล่องไฮโซหรูหรามากเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็น Oriflame More by Demi Moore The All Perfume นะคะ ตอนนี้ขวดหนึ่ง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่คุณฟังราคาของ Oriflame แล้วคุณมาดูข้างหลัง ดูข้างหลังนี้อาจจะแบบว่าไม่ได้สักทีเดียวนะคะ ควรจะดูในพวกแคตตาล็อกหรือว่าดูในเว็บไซต์ของเขานะคะ เพื่อเช็คว่ามีโปรโมชั่นหรือเปล่า เพราะ Oriflame ชอบมีโปรโมชั่นเจ๋งๆ ให้เราแบบว่าได้ซื้อของในราคาที่แบบว่าเข้าถึงได้มากๆนะคะ ว้ายสวยมากเลยนะคะ เห็นแล้วรู้สึกนึกถึงเลยรู้ไหมนึกถึงแบบเจมส์บอนด์อะไรทองอะไรแบบนี้ โอ้ยสุดยอดมากคุณดูดิ นี่คือขวดน้ำหอมนะคะ More by Demi Moore นะคะ สวยงามอลังการมากเลยนะคะ อยากจะขอเปิดดม อืมนะคะ โอเค อืม ตอนแรกอะพิมเห็นขวดนะคะ ต้องบอกตรงว่าตอนแรกเห็นขวดเนี่ยคิดว่าจะเป็นกลิ่นประเภทกลิ่นทู่ๆกลิ่นแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่กลิ่นออกแนวมัสมากๆนะคะ แต่ปรากฏว่าพอดมแล้วอันนี้กลายเป็นว่าเอ้ย เป็นกลิ่นที่ ออกออกแนวไม่ไม่เหมือนซะทีเดียวนะ แต่ออกแนวทำนองนั้นคล้ายๆ Trésor นะคะ คล้ายๆแบบนั้นของ Lancôme นะคะ แล้วก็แบบว่าแต่ว่าจะมีกลิ่นที่แหลมมากกว่า เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณดม Trésor แล้วคุณรู้สึกว่าเอ้ยมัน ทู่ไปนิดนะคะ อันนี้อันนี้อาจจะใช่เลยนะคะสำหรับคุณนะคะ แล้วดูขวดสิให้ดูอีกครั้ง โปรดดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ สวยงามมากค่ะนะคะ เห็นปะส่องหน้าได้เลยส่องกระจกแล้วก็ด้านข้างคุณจะเห็นตัวที่เป็นน้ำตัวน้ำหอมนะคะ อ่ะมาถึงกลุ่มถัดมานะคะ จะเป็นกลุ่มสีสันนะคะโอ้เดี๋ยวก่อนน้ำหอมยังไม่จบค่ะ น้ำหอมจะมี สองอัน จะมีตัวน้ำหอมตัวนี้นะคะ แล้วก็จะมีอันนี้ค่ะ เป็น deodorizing body spray นะคะ ตัวนี้ deodorizing body spray อันนี้จะราคานะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาท ปริมาณ เจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร ด้วยกันนะคะ ก็คือเรียกว่าถ้าเกิดไม่ชอบอะไรที่แบบมันหนักมาก หรือว่ากลิ่นแบบติดทนนานทุกวัน คือแบบอยากจะอาบน้ำมันเสร็จก็ฉีดนี้เลย หรือว่าคิดดูแล้วกันว่าอาบน้ำด้วยอันนี้ เสร็จแล้วก็ทาโลชั่นทา body butter ด้วยอันนี้ แล้วก็พ่นสเปรย์อันนี้นะคะ แล้วก็ออกไปเนี่ยคือความรู้สึก Snow White Demi Moore อะไรแบบนี้เลยนะคะ ชิ้นสุดท้ายคุณจะต้องตื่นเต้นที่สุด <laughs> เพราะว่าพิมจะบอกว่าความจริงพิมแอบเปิดมาแล้วนะคะ ตื่นเต้นที่สุด ชิ้นนี้ตื่นเต้นที่สุดนะคะ อันนี้นะคะให้ดูกล่องก่อนเลยนะคะ อันนี้คือ Makeup Palette นะคะ More by Demi Moore Makeup Palette นะคะ ขนาด เจ็ดจุดสาม กรัม ราคา หนึ่งพั ห้าร้อยเก้าสิบ บาท เปิดออกมาแล้วมันตะลึง เปิดออกมาแล้วมัน จริงเหรอ นี่คือความจริงหรือเปล่านะคะ เปิดออกมาจากกล่องนะคะ ก็คือจะเป็นซองกำมะหยี่แบบนี้นะคะดันออกมาจากซองกำมะหยี่ โอ้ my god นะคะ มันเป็นตลับทองนะคะ เพราะนั้นบางทีถ้าเกิดเอานิ้วไปโดนแล้วเนี่ย มันก็จะแบบ มี โอ้โห ดูสิ มันสะท้อนสุดขีด คุณเห็นเป็ดทางนั้นไหม <laughs> เห็นกล้องนะคะ เนี่ยค่ะ นี่คือตลับของเขานะคะ แล้วเปิดขึ้นมาที่จะบอกว่าเป็น palette ที่แบบ เหมือนกับคิดถึงคิดหามานาน แต่ว่าในที่สุดก็มาเจอนี้ เพราะว่าพิมพ์เคยพูดนะคะ เปิดออกมาเดี๋ยวกันนะ จะมีกระจกด้านนี้นะคะ แล้วก็จะมีแปรงเล็กๆ แล้วก็เป็นพลาสติกด้านบนเดี๋ยวพิมพ์ดึงพลาสติกออกก่อนนะ จะได้เห็นชัดๆนะคะ เวลาโชว์ให้ดูสี คือพิมพ์พยายามที่จะหา palette ประเภทนี้ที่มีหลาย ๆ อย่างรวมกัน แต่ว่าแต่ละชิ้นไม่ต้องใหญ่ คุณคุณงงไหมแต่ละชิ้นไม่ต้องมีปริมาณมาก คุณดูอันนี้ขนาดเท่าแค่ปลายนิ้วพิมพ์นะคะ นิ้วหนึ่งข้อหนึ่งข้อหนึ่งข้อ คือเราไม่ได้ต้องการ palette ที่แบบใหญ่เบ้อเร่อหรือว่าแต่ละหลุมเนี่ยใหญ่ขนาดแบบหลายกรัม เพราะว่าบางทีเราแต่งไปเราก็เบื่อ เราใช้ไปเราก็ต้องการที่จะใช้ให้หมดจบๆไปหรือไม่พอเปิดขึ้นมาเฮ้ย ถามจริง หลุมแค่นี้ หลุมแค่นี้นะคะ ไม่น่าเชื่อเลยคือแบบสุดยอดมากๆ เดี๋ยวพิมจะอ่านให้ฟังนะคะว่าใน palette นี้เนี่ยเขาใส่อะไรมาให้บ้างนะคะ ก็คือจะมีเป็น blusher นะคะ เป็นปัดแก้ม เชื่อว่าเป็นอันนี้สีสีชมพูอันนี้นะคะ ปัดแก้ม มีอายแชโดว์นะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะสีสีที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็น highlighter ซึ่งก็คือนี้ซึ่ง highlighter เนี่ยเป็นเนื้อครีมด้วยนะ highlighter เนื้อครีมนะคะ แล้วก็มีลิปกลอสสองสีที่อยู่เป็นแถบตรงๆด้านบนนี้นะคะ ก็คือเรียกว่ามีตาแก้มปาก highlighter คือถ้าเกิดคุณไฮไลท์แล้วเนี่ย ถึงแม้จะขาดเอ่อตัวเขาเรียก contour shading อะไรไปเนี่ยนะคะ มันก็ยังทำให้feature ของหน้าคุณพุ่งออกมาได้เช่นกัน เพราะนั้นคือ palette นี้ ถือว่าใช้ได้ใช้ได้มากๆ แต่อย่างอย่างอย่างไรก็ตาม ให้คุณดูนี่คือ นี่คืออุปกรณ์ที่เขาให้มาใน palette เนี่ยนะคะ พิมก็รู้สึกว่า ก็ก็ถือว่าให้มาแล้วอะแต่ว่ามันคงไม่ได้ใช้นะคะ เพราะว่าแปรงปัดแก้มเนี่ย มันก็เล็กมากเลย แปรงปัดแก้มเล็กมาเอาเทียบกับนิ้วก้อยดีกว่า เทียบกับนิ้วชี้มันดูจะนั่นเป็นเนี่ยนิ้วก้อยพิมพ์เองนะคะ ใหญ่เพียงแค่นิ้วก้อยปกติแปรงอันนี้เนี่ยพิมพ์คิดว่าถ้าจะให้ดีกว่าคุณเอามาทำเป็น blending brush ซะยังจะดีกว่านะคะอันนี้นะคะ ถ้าเกิดได้ไปก็ ทั้งหมดตรงนี้เอาไว้ใช้แต่งตาอย่างเดียวก็พอนะคะ ส่วนแก้มหรืออะไรอย่างเงี้ยพิมพ์แนะนำว่าถ้าเกิดไม่มีจริงๆใช้เป็นสำลีอะไรอย่างเงี้ยก็ยังจะดีสักกว่านะคะ แล้วก็ตรงตรงตัวเอ่อ blush on เนี่ยนะคะพิมพ์ต้องกลับด้านนี้ให้ดูนิดหนึ่งถ้าตรงตัว blush on เนี่ยค่ะจะมี emboss นะคะ เป็นคำว่า MORE by Demi Moore ด้วยนะคะ เห็นไหมเนี่ย More by Demi นะคะ ก็ เป็นคำหนึ่งนะคะคำว่า more นี่เป็นคำหนึ่งที่จะต้องออกเสียงให้ถูกนะ ไม่งั้นบางทีมันจะเหมือนเวลาที่เราใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์เห็นไหมมีกดกดตรงนี้ไป next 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 แล้วมีปุ่ม more เราก็อาจจะอ่านว่า more <laughs> เป็นแบบวัวอะไรแบบนี้ซึ่งไม่ใช่นะคะ อันนี้นะคะ more by Demi Moore เพราะผมเชื่อว่ามาจากนามสกุลเขามากกว่านะคะ Moore นะคะ แล้วก็ตัดตัว O ทิ้งตัวหนึ่งก็เลยเหลือเป็นแค่ more more เฉยๆนะคะ นี่ค่ะให้ดูกันอีกครั้งนะคะ ผู้หญิงคนนี้สวยงามที่สุดนะ ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วก็ไม่คิดนะคะว่าพอเวลาการเวลาผ่านไปแล้วเธอจะยังคงความสวยได้ขนาดนี้เอาขอมาเทียบตรงหน้าได้ไหม เผื่ออยากจะสวยเท่าเดมี่บ้างอะไรบ้างนะคะ ก็นี่นะคะจบครบแล้วนะคะ เปิดกล่องให้ดูนะคะ ก็จะมีทั้งหมด สาม สี่ ห้า ห้า ชิ้นนะคะ recap เริ่มตั้งแต่อาบน้ำนะคะ ด้วยตัว shower gel เสร็จแล้วออกมาลง body butter นะคะ ให้ผิวชุ่มชื่น แล้วก็จะพ่นด้วย deodorizing body spray นะคะ คือจะพ่นที่จุกแร้ก็ได้นะคะ หรือจะพ่นทั้งตัวก็ได้นะคะ เสร็จแล้วออกมาแน่นอนค่ะ ฉีดน้ำหอมนิดนึง ปิดนึงนะคะ ตามพวกจุดสัมผัสต่างๆ ที่เป็นแบบอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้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 อะไรประเภทนี้ค่ะเขาเรียก pulse อย่างเงี้ยพิมก็ไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรดีนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะ รวมไปถึงเครื่องสำอางคุณคิดคิดดูแล้วกันนะว่าหนึ่งเซตขนาดเท่าเนี้ยเท่าฝ่ามือพิมมีครบแทบทุกอย่างเลยอะ สุดยอดมากๆ เราไม่จำเป็นต้องเราไม่ต้องการเครื่องสำอางปริมาณมาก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  ถ้าเราจะพกพาไปไหน อันนี้นี่คือใช่มากๆนะคะ คือสามารถแต่ง day to night อะไรอย่างนี้ได้เลยนะคะ เอาละค่ะ ของ Oriflame เดือนนี้ก็จบลงเท่านี้นะคะ ก็เรามาติดตามกันต่อไปนะคะ ว่าในเดือนหน้าๆถัดๆไปนะคะ จะมีอะไรจาก Oriflame ใหม่ๆ มาแล้วบ้างนะคะ หรือถ้าเกิดใครที่ยังไม่เคยดูวิดีโอเดิมๆนะคะของ Oriflame นะคะ สามารถจะกลับไปดูที่ใน channel พิมได้นะคะ ก็คือจะมีทั้งแกะลังแกะกล่อง หรือว่าจะเป็น exclusive เป็นลิปสติกอะไรแบบนี้ก็มีนะคะ ลองเข้าไปดูได้ค่ะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากที่ติดตามชมกันจนจบค่ะ แล้วเราเจอกันวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ